ดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนอีกเช่นเคยเลยนะคะโอ้ยทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมไก่แจ้คึกคะนองกันอีกแล้วนะคิดถึงมันก็เลยวนกลับมาอีกนะก็เติมเครดิตกันเข้ามาที่ 1,000 บาทนะคะทุกคนวันนี้มางบที่ 1,000 บาทโอเคทุกคนเล่น bet 32 บาทแล้วกันมันไม่มี 30 นะก็ 32 นี่แหละโอเคไป ปึ๊บใส่เทอร์โบไปด้วยนะทุกคนนะ รู้สึกว่าอุ้ย มันจะเกลือๆยังไงก็ไม่รู้นะ เฮ้ย เฮ้ยมาก่อน อุ้ย อุ้ย ยังไงเนี่ย โอ้โห ทุกคน กลับมาก่อน หมดไปแล้วนะ500เลยนะเนี่ยอุ้ยรอดไหม อึ๊บ ยังไง จะรอดไหมนะทุกคน โอ้ เงินจะหมดแล้ว เอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ย เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมาหรือเปล่า มาหน่อยเหอะนะ ขออีกตัวมา โอ้โหไม่มาทุกคนโอ้ย มาหรือเปล่าขออีกตัวขออีกตัว เงินจะหมดแล้ว1,000เหลืออยู่160อุ้ยมาแล้วทุกคนฟรีเกม3ตัวนะเกมเนี้ย เกือบไม่รอดจริงๆนะ <laughs> โอเคทุกคนมาขอ1,000กลับคืนมาก่อนก็ได้มาพอได้มีทุนได้สู้กันต่ออีก แล้วก็ค้างอยู่ข้างบนนั้นน่ะ มาก่อนมากลับมาก่อน โอ้โห เออ อะไรอีก โอเคขึ้นมาแล้วเพิ่มขึ้นมาแล้ว เหลือ3รอบมา โอ้โห2รอบสุดท้าย พอได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหรือว่าจะฟรีในฟรี ขออีกตัว ยังมีลุ้นแต่ช่องมันน้อยมากเลยนะ รอดหรือเปล่า เออ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยทุกคน ไม่ <laughs> มา โอเคทุกคนได้กลับคืนมาอยู่นะ โอ้เบ็ด30 บาทไม่ท่าจะไม่รอดนะทุกคนอ่ะนี่40 บาทดีกว่าเนาะปะ อุ๊ย อีกตัวหนึ่งอะแต่ว่าช่องมันน้อยมากเลย มาหรือเปล่าเผื่อฟุกปึ๊บโอ้โหไม่มา ไม่เป็นไรไม่มาก็ไม่เป็นไร เออ อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไหลนอกดีนะทุกคนได้อยู่ จากที่จะไม่รอดนะเมื่อกี้ จากไม่รอดนะเมื่อกี้ยังไงก็ไม่รอดเลยอยู่100 กว่าบาทนะ อุ้ย scatter มาให้หน่อยก็ไม่ได้นะ ปึ๊บ ยังไง เผื่อจะมาอีกรอบนะ เดี๋ยวขอกดเรื่อยๆก่อนนะ อุ้ยนั่นไง2ตัว โอ้มาทำให้ตื่นเต้นนะเนี่ย โอ้โหเน็ตก็ไม่เป็นใจอ่ะทุกคน ยังไง โอ้โห เน็ต เฮ้ย โอ้โหแล้วก็ไม่ไหลไม่ต่อโอเคค่ะทุกคนเน็ตก็ไม่เป็นใจเนาะก็สำหรับคลิปนี้คงต้องจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ดีกว่าเนาะสวัสดีค่ะ